รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ 0818807550
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพิจิตรวันนี้จะพาไปชม งานมหกรรมหอการค้าแฟร์จังหวัดพิจิตรจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมไกรสอน ควยกุลนะครับ ประธานหอการค้าจังหวัดพิจิตรนะครับ เราได้จัดงานหอการค้าแฟร์นะครับ วันนี้วันที่ 24 เมษายน ถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับ ในงานนี้นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว แล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจ ในจังหวัดพิจิตรของเรานะครับ ในงานนะครับเราก็มีการออกร้านค้าจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภค แล้วก็มี การ ออกร้านของชมรมโอท็อปแล้วก็พ่อแม่พี่น้องของ ชาวจังหวัดพิจิตรนะครับ โดยเฉพาะสมาชิกหอการค้าจังหวัดพิจิตรได้มาร่วมออกงานในวันนี้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรนะครับ มาร่วมงานนะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเราก็ณโอกาสนี้เราจัดงานบริเวณวัดท่าหลวง พระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านมานมัสการหลวงพ่อเพชรนะครับ แล้วก็ร่วมชมกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งงานคอนเสิร์ตตอน ค่ำคืนของเรานะครับ มีคอนเสิร์ตทุกวันนะครับ อย่าพลาดนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอเชิญมาเที่ยวงานหอการค้าแฟร์จังหวัดพิจิตรปี 2566 นี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมประกรณ์ด่านสีทองนะครับประธานหอการค้าจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากหอการค้าพิจิตรนะครับซึ่งเป็นหอการค้าที่เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนะครับมาเที่ยวเยี่ยมเยียนชมงานหอการค้าแฟร์จังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งจัดวันที่ 24 ถึง 2 พฤษภาคมนะครับในงานนี้ก็จะเป็นการ จัดงานที่มีสินค้าหลากหลายและมีคุณภาพนะครับซึ่งเป็น กิจกรรมหลักของหอการค้าเราซึ่งส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมงานหอการค้าจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็ในโอกาสต่อไปก็เรียนเชิญที่หอการค้าพิษณุโลกด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับในนามของหอการค้าจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ตามที่นโยบายท่านประธานหอการค้าจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ได้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากโควิดมาแล้วนะฮะ งานนี้ก็จะเป็นการรวบรวมนะครับสินค้าราคาถูกนะครับ ชั้นดีนะครับ เพื่อให้ชาวจังหวัดพิจิตรได้มีโอกาสได้ช็อปชิมใช้นะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ทุกท่านมาเที่ยวงานกันขอบคุณครับ
การจัดงานเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในปี 2566 นะครับ เนื่องในโอกาสที่เราประกาศได้เลยว่าตอนนี้ผ่านพ้นการแพร่ระบาดของโรคระบาดแล้วของโควิด -19 เนี่ยทำให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยก็อยากจะมาท่องเที่ยว อยากจะมาพักผ่อน รวมทั้งการจับจ่ายใช้สอยด้วย ก็คาดว่ามีเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย นับล้านบาทแน่นอนครับ
แล้วเราจะนำสิ่งดีๆจากทั่วประเทศมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันต่อไป สวัสดีครับ